สวัสดีค่ะแซมซายคุณะคุณไดจุงกะจุงกะแซมซายครอบครอบกะเนียเด้อค่ะวันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศจากเดินขึ้นเขาไปลงห้วยลงเขานะคะวันนี้เรามาที่ทะเลกันค่ะมาเที่ยวทะเลด้วยกันนะคะ
วันนี้เดินมาหาทะเล ไปเขาบ่อยละ วันนี้มาทะเลมั่ง ทะเลเขาก็สวยดีนะ น้ำใสอยู่ จะมีโขดหิน แลดูแบบสวยงาม สดใสน่าท่องเที่ยว แต่น้ำคงจะเย็นน่าดูอะ เพราะว่า ขนาดด้านบนยังเย็นเลย ลมแรง แต่ก็ยังมา ชอบนี่ เดินเลาะ คนที่นี่เขาชอบเดิน อันนี้น่าจะเป็นบ้านพักแล้วเขาอยู่ เวลาเดินก็จะเพลินแบบนี้ค่ะเพราะว่า จะมีดอกไม้ ดอกหญ้า ทะเล มีเขา ฟังเสียงลมฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง แต่ก่อนเคยคิดว่าเอ้ยจะเดินไหวเหรอจะเดินได้เหรอ แต่พอเอาเข้าจริงๆ มันก็เดินได้นะ มันก็ไม่เหนื่อย เพราะว่าระหว่างทางที่เราเดิน มีอะไรให้เรา ดูมีอะไรให้เราชมเยอะแยะไปหมดเลย มันก็เพลิดเพลินไปกับ ธรรมชาติ เพลิดเพลินไปกับ สถานที่ที่เรามาแต่ละที่ มันดูสวยงาม
ลมแรงนะคะ แต่อากาศค่อนข้างดี ไม่ถึงกับร้อนมาก ไม่ถึงกับหนาวมาก แต่ลมค่อนข้างแรง เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลลมก็เลยจะแรงนิดนึง วิวสวยมากๆค่ะ บรรยากาศดีมาก
หนอง ชัว แค่หญ้าก็ดูสวยงามนะ ขึ้น ขึ้นลงขึ้นลง มีเรือใบด้วย
พาเดินชมวิวสวยๆบนเกาะทางเหนือของเวลนะคะ วันนี้ บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลยจ้า เรามองเห็นวิวทะเลวิวภูเขาที่มองสุดลูกหูลูกตา มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆค่ะ สัมผัสกับไอทะเลแล้วก็ลมพัดเย็นๆสบายๆเป็นบรรยากาศที่สดชื่นและสดใสมากๆ
แดดออกแล้ว เริ่มร้อน Say hello sunshine. Hello sunshine. สวยสวย ดอกไม้ดอกหญ้า ดอกไม้ดอกหญ้าริมทาง
Here the sea come in now.
โอ้
ลมค่อนข้างแรงนะคะ แต่ก็อากาศเย็นๆสบายๆ ไม่ร้อนไม่หนาวค่ะ มาเดินเที่ยวด้วยกันนะคะ ที่เกาะในเวลนะคะ ค่อนข้างบรรยากาศดีแล้วก็สวยมากๆเลย
เดินตามทางไปเรื่อยๆ เดินตามทางไปเรื่อยไป
มาก ลง
Careful.
เราสองคนพาทุกคนมาเดินเที่ยวธรรมชาติ มาชมบรรยากาศดีๆ มาชม วิวสวยๆกัน
อ๋อเราเจอ
The shells.
ก็ เปลือกหอย
Shells from the sea for the footpath.
กองใหญ่เลย เขาเอาไว้มาใส่ทางเดิน กันลื่น
In the dirt.
เดินเลาะทะเล เลาะทะเลเลาะเขา
ที่นี่จะเป็นเกาะเล็กๆที่สามารถเดินมาเที่ยวได้นะคะทุกคน ลุงบอกว่าต้องรีบเดินแล้วค่ะ เดี๋ยวน้ำทะเลจะขึ้นมาเยอะ เดี๋ยวเราจะต้องเดินไกลเลยทีนี้ถ้าน้ำทะเลขึ้นมานะคะ ถ้าน้ำทะเลขึ้นมาเนี่ยจะทำให้เราเดินอ้อมไกล
แดดออก
เราต้องรีบเดินแล้วค่ะก่อนที่น้ำจะขึ้นมากกว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้หนึ่งหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขกับการเดินเที่ยวเกาะชมวิวสวยๆน้ำทะเลใสๆ แล้วก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องของหนึ่งด้วย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับหนึ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ